สวัสดีจ้า PNC Superbike มาแล้ว เดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาต present ในส่วนของปักข้างโลโก้แดงของแท้ให้ฟังกันนะครับ นะฮะของแท้มีการเช็คยังไงกันบ้างนะครับ อันดับแรกที่ผมเจอมานะฮะ ปักข้างตัวจริงนะครับ ของแท้เลยเขาจะมีโลโก้ที่ค่อนข้างสมดุล ดูตัวสเกลของโลโก้นะค่อนข้างสมดุลกับตัวปักข้างนี้เป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็รอยโลโก้เนี่ยเขาจะเป็นรอยยุบลงไปนะครับ บางตัวจะเป็นรอยนูนนะฮะ นะครับ อันดับ2นะครับ ตัวน็อตตัวนี้นะครับ เขาก็จะมีตัวโลโก้สลักไว้ที่ตัวน็อตตรงนี้อย่างชัดเจนเลยนะครับ เพื่อให้มุมบอกว่าเนี่ยมันเป็นของแท้นะ มันไม่ใช่น็อตอะไรก็ได้มาเสียบนะ ต่อไปตัวจุกยางตัวนี้นะครับ ก็จะมีตัวโลโก้ของ Brembo สลักอยู่อย่างที่เห็นกันนะฮะ นะครับ ส่วนด้านข้างๆนะครับเขาก็จะมีตัวเลขตัวหนังสือสลักเอาไว้เพื่อยืนยันว่าเป็นของแท้นะครับ นี่ 9K03 บวกนะครับ ด้านล่างจะเป็นตัว C ตัวนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นอารมณ์ประมาณคล้ายๆกับหมายเลขสินค้าอะไรประมาณนี้มั้ง และด้านในนะครับมันก็จะมีตัวการ ทำตัวเลขขึ้นมา ซึ่งของก๊อปเนี่ยจะทำได้ไม่เหมือนสักเท่าไหร่ แล้วก็ ชิ้นงานเขาก็จะไม่เนียนขนาดนี้นะครับ ดูตัวผิวนะค่อนข้างเนียนนะครับ แล้วก็ ดูมีมาตรฐาน ประมาณนี้นะครับ สินค้าตัวนี้เป็นสินค้ามือหนึ่งนะครับ ทางร้านของเรายังจัดโปรโมชั่นอยู่สำหรับสินค้าตัวนี้แต่ ขออนุญาตคุบราคาไว้ก่อน เพราะว่าบางคนเข้ามาดูเนี่ย เดือนไหนก็ไม่รู้ใช่ไหมวันไหนก็ไม่รู้ใช่ไหมว่าโปรโมชั่นมันอาจจะไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ขออนุญาตให้ทักเข้ามาสอบถามในหน้าเพจหรือว่าถามเข้ามาในโพสต์ของ YouTube ก็ได้นะครับ ตัวนี้ผมสะดวกตอบให้เหมือนกัน นะครับ โอเคนะครับ ขออนุญาตฝากเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็เผื่อเพื่อนๆคนไหนนะครับ มี จุดสังเกตของปักข้างโลโก้แดงเพิ่มเติมเนี่ย แชร์กันเข้ามาได้เลยนะ หรือว่าพูดคุยกันใต้คอมเมนต์ก็ได้นะครับ แล้วก็ก่อนจากกันไปนะ ขออนุญาตกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ PNC Channel ของผมหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ